สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองในประเทศมาเลเซียกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมผู้นำของมาเลเซียนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับว่าเวลานี้ทุกฝ่ายทางการเมืองในมาเลเซียนั้นเห็นพ้องต้องกันในหลักการที่ว่าจะมีการยกเลิกบำนาญข้าราชการและควรจะรวมบำนาญของนักการเมืองเข้าเอาไว้ด้วยซึ่งข้อเสนอทั้งหมดนี้จะนำเข้าหารือระดับรัฐมนตรีก่อนผ่านความเห็นชอบจากนั้นค่อยนำเข้าสู่รัฐสภาเพื่อตัดสินใจในขั้นตอนต่อไป ผู้นำมาเลเซียซึ่งนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าการหารือประเด็นนี้มีความจำเป็นเพราะถือว่าเป็นความรับผิดชอบทางศีลธรรมแม้ว่าระบบข้าราชการกับนักการเมืองนั้นจะแตกต่างกันแต่เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลว่าหากจะทบทวนเรื่องบำนาญก็ควรทบทวนทั้งระบบกับข้าราชการการเมืองไม่มีบำนาญนักการเมืองก็ไม่ควรมีบำนาญเหมือนกันนะครับทางด้านอันวาอิบราฮิมก็บอกว่าข้อเสนอยกเลิกระบบบำนาญข้าราชการเป็นแนวคิดตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นรัฐมนตรีคลังในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ไม่เคยถูกนำมาดำเนินการต่อทั้งประเด็นนี้และผลพวงทางการเมืองหรือว่าทางเศรษฐกิจจำเป็นต้องอธิบายให้ข้าราชการพลเรือนเข้าใจและมั่นใจว่าไม่ได้เสียประโยชน์จากระบบเกษียณแบบใหม่และอีกด้านหนึ่งนั้นจะต้องถามว่าหากไม่เดินหน้าเรื่องนี้ผลกระทบเศรษฐกิจประเทศจะเป็นอย่างไรแม้แต่ประเทศร่ำรวยยังยกเลิกโครงการบำนาญแบบนี้แล้วเพราะไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้แต่สำหรับผู้ที่ยังรับบำนาญอยู่ในปัจจุบันยังไม่สามารถไปแตะต้องได้ก็คือหมายความว่าคนที่จะเกษียณใหม่นั้นจะไม่ได้บำนาญอีกต่อไปแต่ว่าคนที่เคยได้อยู่แล้วก็ยังจะได้บำนาญต่อไป สิ่งที่ประชาชนคนมาเลเซียนั้นเห็นด้วยก็คือการยกเลิกบำนาญเรื่องของนักการเมืองซึ่งเรื่องนี้เองนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องมาพิจารณาการเมืองในประเทศไทยเช่นเดียวกันที่ผ่านมานั้นประชาชนหลายกลุ่มนั้นออกมาเรียกร้องนะครับว่าควรที่จะยกเลิกบำนาญบรรดาข้าราชการการเมืองรวมถึงนักการเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับบรรดาสสที่เมื่อเป็นสสแล้วได้รับบำนาญก็ไม่ควรที่จะได้รับเพราะว่าพวกคุณนั้นได้รับเงินเดือนและอาสามาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติดังนั้นเนี่ยการรับบำนาญไปตลอดชีวิตนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้ามาเลเซียนั้นสามารถที่จะดำเนินการเรื่องนี้ได้เป็นผลสำเร็จจะดูว่าประเทศไทยเราเองนั้นจะมีใครหรือว่าองค์กรใดเคลื่อนไหวเพื่อที่จะยื่นดำเนินการให้มีการยกเลิกบำนาญของข้าราชการการเมืองรวมถึงนักการเมืองด้วยหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็คงจะต้องเกาะติดกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วแนวคิดของนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมนั้นจะทำสำเร็จหรือไม่แต่เชื่อว่าประชาชนคนมาเลเซียส่วนใหญ่นั้นให้การสนับสนุนกับแนวคิดดังกล่าวและถ้ามองมาที่ประเทศไทยประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นั้นก็จะให้การสนับสนุนเรื่องนี้เช่นเดียวกันเพราะมองว่าบำนาญของนักการเมืองนั้นแทบจะไม่มีประโยชน์ใดๆต่อประเทศชาติและภาษีของประชาชนที่มีการจ่ายเพื่อไปใช้ประโยชน์ในด้านการพัฒนาประเทศอื่นๆไม่ใช่ให้ไปใช้กับนักการเมืองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ